สวัสดีนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ลุงช่างและป้าแปลงผักทุกๆคนนะคะ วันนี้ขอฝากถึงไอ้ปลากระโห้หน่อยนะคะ ปลากระโห้ที่แบบหน้าตาอุบาทอะไรอย่างเงี้ย คือสมองเนี่ยนะคะ สมองมันไม่มีความคิดนะคะ ขนาดมันจบสูงนะ มันน่าจะมีความคิด เออไปสิ ไปจากชีวิตเขาสิ จะมาอยู่กับเขาทำไม จะมาเกาะเขาทำไม หายหัวไปตั้งนาน ตัวเองก็มีคดีตั้งมากมายมหาศาล ไปเคลียร์เรื่องชีวิตของตัวเองก่อน ก่อนที่จะมาตำหนิคนอื่นเขาอะ ดูตัวเองก่อน นะ มองดูตัวเองก่อนว่าตัวเองเป็นคนยังไง นะ ที่ลุงช่างเขาออกมาพูดถึงเธอน่ะ นะ จะบอกให้เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเขารู้สึกว่าเธอเนี่ย พูดมีเหตุผล เวลาออกมาไลฟ์สดหรือว่าออกมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับชีวิตลุงช่างเนี่ย เธอบอกเขาไม่เคยพูดถึงเธอไม่จริงอ่ะ ฉันนั่งฟังเขายังเขายังไปดันช่องให้เธอเลย ลุงช่างยังบอกว่า ฝากติดตามด้วยนะครับ เขาพูดได้ดีมากครับ มึงหัดไปดูเก่าๆนู่น เทปเก่าๆของลุงช่างอะ เวลาพูดอะไรขอให้มีข้อมูลก่อน นะ ถามว่าทำไมลุงช่างถึงได้ออกมาไร้ถึงไอ้ปลากระโห้ เพราะอะไรล่ะคะ เอฟ ซี เพราะเขารู้สึกดีๆกับผู้ชายคนนี้ แต่ลุงเขาไม่รู้ไงว่า คนสมัยเนี้ย มองหน้ามันไม่รู้ใจไง หน้าซื่อ ปากเนี่ย ดีดีเขาเรียกว่าปากแบบ ปลาใสน้ำใจเชือดคอนะ เอฟ ซี คนอย่างไอ้ปลากระโห้นะ ลุงก็เลยออกมาความรู้สึกเขาอะเราเข้าใจนะว่าความรู้สึกของลุงช่างเนี่ย เวลาเขาพูดเนี่ยเขาพูดถึงบ่อยนะเขาพูดถึงไอ้ปลากระโห้บ่อยนะ ว่าเออออกมาทำคอนเทนต์ดีมากเลย ผมชอบเข้าไปฟังนะนู่นนี่นั่น มึงหัดไปฟังคลิปเก่าๆด้วยไอ้ปลากระโห้ ไม่ใช่ออกมาตำหนิเขามึงไปอยู่กับอีเป็ดแล้วเนี่ย นะอีเป็ดแล้วเนี่ย มึงรู้สึกว่ามึงเข้าข้างอีเป็ดมาก โอ้โห อย่างนั้นอย่างนี้ อีเป็ดขี้เหร่อะอีเป็ดหน้าตอบหน้าอัปรักษ์กึกกือ ทุกวันนี้ดูหน้าไม่ได้เลยนะคะ เอฟ ซี ค่ะ อีเป็ดนะคะ อืม ดูไม่ได้เลยค่ะ แต่ตอนนี้ไปอวยแล้วค่ะ ไปเลียตีนกันแล้ว โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะ แล้วก็ออกมานั่งตำหนิลุงช่างว่า เออ คล้ายๆแบบว่า เป็นงัวลืมตีนอะไรอย่างเงี้ย เขาไม่ได้ลืมตีนหรอก ไอ้คนที่มาเกาะเขาเนี่ย ไอ้พวกสันดาน YouTube บางตัวเนี่ย ที่มาเกาะเขาเนี่ย แล้วก็ออกไปแทงข้างหลังเขาเนี่ย ตาละตัวเนี่ย ออกกี่ตัวแล้วเนี่ย หลายตัวเลยนะ เอฟ ซี ที่เกาะลุงช่างแล้วก็ออกมาทิ่มแทงมานั่งเห่าหอนก๊อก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 เหมือนหมาโดนน้ำร้อนนี่จริงๆแล้วเนี่ย เปรียบกับหมาไม่ค่อยได้นะ ไอ้คนพวกสันดานเลวพวกเนี้ย จริงๆ เปรียบกับหมาไม่ได้ เพราะหมาเนี่ยนะ มันรู้จักบุญคุณคน นะคะหมาเนี่ยมันรู้จักบุญคุณคนให้ข้าวมันแค่นิดเดียวเนี่ยมันวิ่งตามถึงชาติหน้าเลยแต่คนเนี่ย นะคนเนี่ย มันต้องเปรียบเป็นงูเห่างูเห่าเนี่ยถึงมึงจะเลี้ยงมันดีขนาดไหนมันก็แหวงกัดอยู่ดีอ่ะนี่ไงพวกนี้ต้องเปรียบเปรียบ หมาไม่ได้เปรียบควายไม่ได้ เอฟ ซี เปรียบอย่างเดียวก็คืออีพวกงูเห่าทั้งหลาย ตาละตัวที่ออกมาทิ่มแทงหลังลุงช่างเนี่ยอีพวก YouTube ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงตอแหลดอกทองนะคะที่ออกมานั่งตำหนิเขาแต่ไม่หันไปมองตัวเองนะคะเหมือนเมื่อคืนนี้ลุงช่างก็ว่าอีกตัวหนึ่งนะคะอีตัวตอแหลที่แบบว่าฟันม้าม้านะคะที่ออกมาเนี่ยลุงบอกว่าอีนี่น่าจะเป็นโรคประสาท <laughs> น่าจะเป็นบ้าน่ะปัญญาอ่อนหรือว่าโรคประสาทกูเติมให้ถูกไหมคะ เอฟ ซี เห็นไหมคะ อย่างน้อยเนี่ยที่ลุงช่างพูดถึงเขาไม่ได้ให้ค่าหรอกนะคะแต่เขาหมั่นไส้น่ะ นะคะอีตัวอีตัวนี้ก็ตอแหลนะคะพอกันนะคะเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อขี้หมูไหลอะไรอ่ะคนจังไรจะไปรวมตัวกันตอนนี้มันเริ่มรวมตัวกันนะคะมีอีอีอีฟันม้าเอ่ยไอปลากระโห้เอ่ยนะคะแล้วก็อีลาตายเอ่ยนะคะหลายหลายตัวนะคะที่ไปรวมตัวกันนะคะแล้วก็ไอ้ธนวยหัวโปกอีกตัวหนึ่งนะคะ เอฟ ซี แต่ละตัวแบบโอ้โหมีแต่เหี้ยๆงั้นแหละ เอฟ ซี ไม่ได้มีดีเลยนะ เห็นไหมคะ แล้วมาว่าเขาแต่มานั่งเกาะเขาอยู่ได้อะ เออมึงเกลียดเขามึงไม่ชอบเขา ปล่อยผ่านสิจ๊ะ ไม่ต้องมายุ่งกับเขาไม่ใช่มาเลียตีนเขาอยู่ได้ อันนี้พูดจากใจนะจ๊ะกูไม่ได้ว่าใครนะ ถ้ามึงไม่เข้ามาเอาตีนแหย่เข้ามากูก็คงไม่พูดหรอก นะมึงหายหัวไปตั้งนานมึงไปเคลียร์กับชีวิตมึงนะไอ้ปลาเขาโห ตัวมึงอะมันดีแค่ไหนกูถามมึงแล้วลุงช่างก็ไม่เคยสั่งให้ใครเนี่ยไปนั่งด่านะกูหมั่นไส้กูก็ด่าเองนี่แหละทำไมอะนะชอบไปโยงนะเวลาด่ามึงอะไม่ต้องไปโยงหรอกว่าเขาสั่งนู่นสั่งนี่น่ะกูด่าเองเข้าใจป่ะเออไม่ต้องไปโยงให้คนโน้นไปโยงให้คนนี้หรอก นะกูจะบอกให้ กูเนี่ยอยากด่ากูก็ด่ากูไม่ชอบสันดานพวกมึงกูก็ด่าแค่แค่นั้นเองพวกมึงมันสันดานเลวปะล่ะ ออกมานั่งเกาะเขา บอกเขาเนี่ย นะ ได้ดิบได้ดีแล้วลืมเป็นงัวลืมตีนกูว่าพวกมึงเนี่ยตาละตัวเนี่ย ที่ได้ดิบได้ดีจากเขาเนี่ยเป็นงัวลืมตีนมากกว่าก็คงไม่ใช่ลุงช่างอ่ะกูว่าพวกมึงตาละตัวนี่แหละ นะเกาะเขาพอเขาไม่ได้ให้แสงหน่อยไอ้สัตว์เอ้ยนะไปว่าเขางัวลืมตีนมาอย่างนั้นอย่างนี้บ้างถ้างัวลืมตีนนะเขาคงรวยล้นฟ้าไปแล้ว นะเขาคงไม่มองพวกมึงหรอก ทุกวันนี้ก็ทำงานงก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 หน้าดำคำเครียด คงไม่เห็นจะงัวลืมตีนเลย แค่เขาปากดีไปหน่อยแค่นั้นเองแค่เขาปากแบบพูดกับปากกับใจเขาตรงกันเกินไปไงพวกมึงก็เลยรับไม่ได้ไงจริงไหม นั่นแหละ เอฟ ซี ไปคิดเอาเองแล้วกันพวกมึงนั่นแหละตาลาตัวไอ้พวกงัวลืมตีนทั้งหลายที่ชอบมาทิ่มแทงเขาเนี่ยออกไปก็ออกไปให้มันพ้นๆ ไปอยู่กับอีเป็ดมึงก็ไปอยู่ไป นะไปอยู่กับอีเป็ดก็อยู่ไปไม่ต้องมาเสือกมา เลี้ยวหัวเรือมานั่งกัดเขาว่าเขาหาว่าเขาน่ะสนับสนุนเปิดไฟคงไฟเขียวส้นตีนอะไรเขาไม่ได้ไปเปิดไฟคงไฟเขียวหรอกกูหมั่นไส้พวกมึงไง ก็เลยออกมาด่าทุกคนก็หมั่นไส้กันทั้งนั้นแหละชิบหาย ไม่มีใครหรอกมาบอกให้กูต้องมานั่งด่าพวกมึงอะนะแต่พวกมึงมันปากขี ปากคีแค่นั้นแหละก็เลยออกมาด่าแค่นั้นน่ะจบ เข้าใจนะ อย่าไปเกาะเขามากลุงช่างน่ะเกาะเขาจนตัวผอมไปหมดแล้ว นะ เกาะเขาไปทำอย่างอื่นไม่ได้ไงไปทำมดเย็ดกันไม่ได้ไงไม่มีแสงกูต้องมาเกาะลุงช่างไงแสงจะได้กลับมาถุย ไอ้พวกเขี้ย